คืนวันที่ 3 กรกฎาคมพุทธศักราช 2556 นะครับ อยู่กับคุณเสกชัยศิริบุญและผมสุชาติมั่นรักคงครับ สวัสดีครับคุณเสกชัยครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสุชาติแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มีประเด็นที่ต้องการให้ผู้ชม
ครับ
ร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมมาพูดคุยในรายการสายตรวจระวังภัยนะครับ
ครับวันนี้เตรียมโทรศัพท์ดีๆเลยนะฮะโดยเฉพาะคนที่ไปใช้บริการรถแท็กซี่แล้วไม่รับ
ท่านผู้ชม ครับ ครับ
แก๊สหมด ต้องรีบส่งกะ
ต้องรีบส่งกะบอกว่าไกลบางครั้งบางคันบอกว่าใกล้ไม่ส่งผู้โดยสารก็มีปัญหาเกิดขึ้นบ่อยในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
คือเรียกบ่อยมากเยอะมากในหลายพื้นที่เรียกแท็กซี่แล้วก็ไม่ยอมรับผู้โดยสารแล้วนอกจากนี้ก็มีหลายครั้งหลายคราที่ผู้โดยสารบอกว่าโอ้ไม่รู้จะทำยังไงร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะกรมการขนส่งทางบกหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่มีการดำเนินการใดๆ
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกฎหมายออกมาบอกว่าถ้าหากว่าเรียกรถแท็กซี่แล้วไม่ไปส่งผู้โดยสารก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้เลย
ครับในขณะที่กรมการขนส่งทางบกก็บอกว่าจะมีมาตรการในการควบคุมนะครับ
ครับ
แต่ว่าก่อนที่จะให้ท่านผู้ชมได้แสดงความคิดเห็นนะฮะจะชวนรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะครับ
ครับ
คุณอัศไทยรัตนดิลกณภูเก็ตนะครับ มาพูดคุยในเรื่องของการดูแลรวมทั้งมาตรการในการที่จะให้คนขับรถแท็กซี่รับผู้โดยสารทั้งหมด
ครับก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยได้ในรายการนะครับที่หมายเลข
จะแก้ไขได้หรือไม่ นะครับ
023383837 ถึง 9 นะครับ
ครับเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี่เบอร์นะเบอ
2ทุ่มถึง 3ทุ่มโทรมาได้เลย
ร์ที่ขึ้นหน้าจอเมื่อสักครู่นี้เบอร์โต๊ะนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมโทรมาที่นู่นเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครอยู่โต๊ะ
ครับ ครับก็โทรมาบอกได้กล่าวกันได้นะครับบอกว่าไปขึ้นแท็กซี่ที่ไหนยังไงไม่ปฏิเสธรับผู้โดยสารปัญหาตรงเนี้ยเราจะร่วมกันแก้ไขยังไงดีครับ
นะฮะ ครับ เดี๋ยวก็หลังจากรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะฮะแสดงความคิดเห็นไปติดตามความคืบหน้าอาการของน้องสองเดือนกันก่อนคุณเสกชัยนะครับยังคงเกาะติดหลังจากที่ถูกพ่อเลี้ยงทารุณนะครับด้วยการโรยแป้งไปที่หน้ายัดเข้าไปที่ปากและจมูกนะครับในขณะที่บางสื่อเสนอข่าวบอกว่าจับโยนบก
ครับ ครับ
นะครับอาการล่าสุดนะครับที่ตึกอาคารหออภิบาลผู้ป่วยวิกฤตทารกแรกเกิดโรงพยาบาลปทุมธานีนะครับ แพทย์หญิงกัลยาศรีนวรัตน์กุมารแพทย์โรงพยาบาลปทุมธานีเจ้าของไข้นะครับ ก็วันนี้ได้ตรวจสอบ สภาพร่างกายของน้องวัย2 เดือนเนี่ยนะครับปรากฏว่าส่วนสมองยังไม่มีการตอบสนองในขณะที่ตามร่างกายจะมีเพียงขาเท่านั้นนะคุณเสกชัย
ครับ
ขยับได้เป็นบางครั้งบางคราวเท่านั้นในขณะที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเครื่องตรวจวัดความดันตลอดเวลานะครับ
ครับในส่วนของการดำเนินคดีกับพ่อเลี้ยงรายนี้นะครับความคืบหน้าในด้านคดีวันนี้ครับทางรองผู้บังคับการตำรวจจังหวัดปทุมธานีพันตำรวจเอกวิสูตรฉัตรชัยเดชพร้อมด้วย ผู้กำกับสภ.ลำลูกกาครับพันตำรวจเอกสมยศรามกุลและหัวหน้าศูนย์ดูแลเด็กโรงพยาบาลปทุมธานีนางวรพัฒน์แสงแก้วพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับเข้าไปตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทางคุณแม่อายุวัย15 ปีแล้วก็น้องที่ถูกทำร้ายนะครับการเข้าไปตรวจค้นในครั้งนี้เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่จะไปดูร่องรอยของพยานหลักฐานต่างๆที่ทางผู้เสียหายให้ปากคำรวมถึงการก่อเหตุว่าก่อเหตุจุดไหนและอุปกรณ์ที่ใช้ก่อเหตุใช้ทำร้ายร่างกายน้องอายุ2 ขวบแล้วก็คุณแม่อายุ15 ปีอย่างไรบ้างนะครับเพื่อที่จะนำหลักฐานต่างๆเหล่านี้มาประกอบสำนวนคดีครับ
ครับสองคดีด้วยกันนะครับที่ตำรวจคาดว่าน่าจะมีการแจ้งความวันก่อนนะแจ้งข้อหาไปแล้วพยายามฆ่าแต่ว่าแม่ของน้องอายุแค่
ครับ
15 ปีนะครับ
ครับ
ก็อีกข้อหาหนึ่งนะฮะที่พ่อเลี้ยงคนนี้จะต้องโดนนะครับ
ครับ
สำหรับท่านผู้ชมเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้หรือว่ามีเรื่องราวร้องเรียนนะครับ ติดต่อกับทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นนะฮะได้หลายช่องทางด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่โต๊ะ
ครับ
24 ชั่วโมงนะฮะคุณเสกชัยก็ 023383636 ถึง 7 อันนี้ 24 ชั่วโมงเลยนะฮะ
ครับ
อีกช่องทางนึงนะครับที่ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถจะส่งคลิปส่งภาพหรือว่า เหตุการณ์ต่างๆนะครับกับทีมข่าวอาชญากรรมนะฮะทาง Facebook นะครับแต่เดิมนี่เป็นอาชญากรรมทางข่าวก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ
แต่อีกช่องทางสำคัญนะฮะท่านผู้ชมที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะฮะสายตรวจประชาชน
ครับสายตรวจประชาชนท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปกดถูกใจกดเป็นลิงก์เป็นเครือข่ายได้นะครับ
ครับ ครับ
พบเห็นเหตุการณ์ไหนที่ว่าน่าสนใจหรือว่าบริเวณบ้านเรือนของท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะ
ครับ
มีเหตุที่มีภาพที่ จะต้องการแจ้งให้ทางทีมข่าวทราบก็สามารถโพสต์ ถ่ายรูปภาพนิ่งหรือถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆเข้ามาโพสต์แล้วก็บอกรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานำเสนอได้นะครับทางทีมข่าวก็จะมานำเสนอทางหน้าจอทีวีในรายการสายตรวจระวังภัยนี่แหละครับแต่ขอบอกรายละเอียดมานิดนึงบอกรายละเอียดมานิดนึง
ครับ บางเรื่อง ครับบางเรื่องบางราวไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ฮะแต่ว่าสามารถที่จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาชี้แจงได้อย่างเช่นกรณีที่ลักรถหัวรถไถนะที่พื้นที่ของโรงพักห้วยแถลงนะครับจังหวัดนครราชสีมาในรายการโรงพักระวังภัยช่วงเย็นที่ผ่านมาก็เอาผู้กำกับโรงพักห้วยแถลงนี่แหละมาตอบคำถามสำหรับท่านผู้ชมที่บอกไขข้อข้องใจที่ว่าเอ๊ะขโมยขโจรทำไมเยอะจังห้วยแถลงผู้กำกับก็บอกแหมชาวบ้านเนี่ยพอเกิดเหตุลักษณะแบบนี้ไม่ไปแจ้งความตำรวจก็ไม่มีหลักฐานไม่รู้อะไรจะไปจับกลุ่มในขณะที่
ครับ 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 ครับ
ตลิ่งพังที่ปทุมธานีก็มีท่านผู้ชมพี่ประวิทย์ นะพี่ประวิทย์นี่ก็โทรมาแสดงความคิดเห็นเอ๊ะไม่น่าจะใช่เรื่องของเรือมันวิ่ง
ครับ
นะอาจจะเป็นเรื่องของน้ำเนี่ยมันไหลลึกแล้วก็วนแล้วก็ไปกัดเซาะตลิ่งจนพังอันนี้แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ
ครับแต่ว่าช่วงต่อไปคุณอุชาติคลิปนี้ก็มีการเผยแพร่อยู่ทางโลกโซเชียลอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อาจจะมีการเผยแพร่มานานมาประมาณเกือบ ใกล้ๆ1สัปดาห์แล้วประมาณ 4-5 วันที่ผ่านมา
ครับ
แต่วันนี้ทางรายการสายตรวจระวังภัยจะนำคลิปดังกล่าวเนี่ยมาเล่นอีกครั้งหนึ่งมาให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เพื่อที่จะนำเรื่องดังกล่าวเนี่ยไปพูดคุยกับทางรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก กรณีที่รถแท็กซี่ไม่รับผู้โดยสารนะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยครับโทรมาแสดงความคิดเห็นโทรมาร่วมกันแก้ไขปัญหาตรงนี้ว่าเราควรจะแก้ไขปัญหาอย่างไร แต่ลองไปชมคลิปนี้ดูก่อนครับ
ครับ
อะไร อะไร ทำไมอ่ะ ทำไมไปหาเรื่อง ทุกคนดูเลยครับทุกคนดูเลยแท็กซี่ไม่เห็นกับตัวครับ ทำไมมีอะไรมีปัญหาอะไรลูกนะค่อยๆคุยค่อยพูดกันจ้า โอ้ทราบว่า
ครับน่าเห็นใจนะฮะนักเรียนคือหลังจากกลับโรงเรียนนะฮะคุณเสกชัยหิวก็หิวอยากกลับบ้านเร็วก็กลับบ้านเร็วเรียกแท็กซี่
ครับ ครับ
เรียกคันไหนก็ไม่รับเรียกคันไหนก็ไม่รับประท้วงเลย
ครับ
นี่เป็นการปฏิบัติการโต้กลับของประชาชนนะฮะที่จะนำไปสู่การบูรณะเรื่องของการใช้บริการรถแท็กซี่
ครับ ก็คุณยายบอกใจเย็นๆลูกมีอะไรค่อยพูดค่อยจาน้องเขาก็แบบนั่งหน้ารถเลยนั่งขวางหน้ารถเลยแล้วก็มีการพูดจาสื่อสารว่าจะกลับบ้านแต่รถแท็กซี่คันดังกล่าวก็ไม่ยอมที่จะรับนะฮะ
ครับ
มีปัญหาเกิดขึ้นเยอะในกรุงเทพมหานครกรณีแบบนี้
อันนี้นะ ก็น่าเห็นใจอ่ะน่าเห็นใจนะครับแท็กซี่ก็มีเยอะแยะที่มากมายทีเดียวนะครับเดือนที่แล้ว
ครับ ครับ
มีคนหนึ่งนะโทรมาบอกว่าเอ๊ะมาเล่าให้ฟังทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นแต่ว่าตำรวจยังตามจับไม่ได้บอกว่าขึ้นรถแท็กซี่ไปแล้วพอขึ้นรถแท็กซี่ไปถึงจุดหมายปลายทางขอค่ามิเตอร์เพิ่มอีก20
ครับ
บาท ทั้งที่ค่ามิเตอร์มันก็ปกติอยู่แล้ว
ครับ เยอะเยอะ
อันนี้จะแก้ไขยังไงเพราะว่ากรมการขนส่งจะแก้ไขได้หรือไม่เพราะว่าเวลาถึงเรียกภาษีก็จะต้องมีการต่อ
ครับ การต่อภาษีใช่ไหม ขึ้นแท็กซี่เดี๋ยวนี้ขึ้นแท็กซี่เหมือนกับว่าต้องลุ้นเลยคุณสุชาติว่า
ครับ
จะถูกหวยแจ็คพอตเจอคนขับแท็กซี่ประเภทไหนยังไงนะครับแต่ละครั้ง ครับ
เอานี่ไปคุยกับรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะฮะคุณอัศไทยรัตนดิลกณภูเก็ตนะครับสวัสดีครับรองอัศไทยครับ ครับรองอัศชัยครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับคุณ
ครับ
ครับ
ศักดิ์ชัยคุณสมชาติครับ
ครับสวัสดีครับท่านรองครับปัญหาของรถแท็กซี่เยอะนะครับที่ทางผู้ที่ใช้บริการเรียกรถแท็กซี่แล้วก็ไม่รับผู้โดยสารบ้างปฏิเสธบ้างปัญหาตรงนี้ทางกรมการขนส่งทางบกมีช่องทางมีแนวทางการแก้ไขไงครับท่านรอง
ครับ
ครับสำหรับปัญหาเรื่องนี้นะครับ
ครับ
กรมการขนส่งทางบกเราได้รับทราบปัญหานี้มานานแล้วนะครับแล้วเราพยายามที่จะแก้ไข
ครับ
ในส่วนนี้นะครับโดยเริ่มต้นเราก็พยายามที่จะทำความเข้าใจกับ ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องแท็กซี่แล้วก็ประชาชนได้ทราบว่าการที่แท็กซี่เนี่ยปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารเนี่ยมีความผิดตามกฎหมาย
ครับ
ครับ
เราจัดการอบรมแท็กซี่ไปประมาณ10 รุ่นนะครับรุ่นละ500
ครับ
คน
อื
นะครับเพื่อให้แท็กซี่เหล่านี้ได้มีความรู้
ม อืม
ในการที่จะให้บริการกับพี่น้องประชาชน แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับในการออกใบอนุญาต
ครับ
ขับขี่รถสาธารณะ ก็ได้เน้นย้ำ ให้ ผู้ที่เข้ารับการขอรับใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะเนี่ยตระหนักถึงการให้บริการกับพี่น้องประชาชน
ครับ
ครับ
ซึ่งในส่วนนี้ทางกรมการขนส่งทางบกก็ได้ดำเนินการอยู่แต่ก็ยังเรื่องเหล่านี้ก็ยังไม่หมดไป
ครับ
ครับ
ทางขนส่งทางบกก็ได้จัดโครงการขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ ส่งผู้ตรวจการ
ครับ
รับผิดชอบในพื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับ
ครับ
ในส่วนนี้เราได้ดำเนินโครงการเหล่านี้อยู่แล้วครับ
ครับ
อืม
ถ้าหากว่าโทษของคนขับแท็กซี่ไม่รับผู้โดยสารโทษขนาดไหนครับท่านรอง
ครับการปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารมีโทษปรับ 1,000 บาทครับ
ปรับ 1,000 บาทครับ
อืม
แต่ว่ามันเกี่ยวเนื่องหรือว่ามีส่วนในการที่จะไปขอจดทะเบียนไปขอจดทะเบียนหลังจากนี้ไหมครับมีผลไหมครับ
ไม่คำถามไม่ชัดนะเขาขอถามหน่อย
มีผลต่อการไปจดทะเบียนรถแท็กซี่คันดังกล่าวไหมหากว่าถ้ามีการร้องเรียนมาบ่อยครั้งบ่อยครั้งไม่รับผู้โดยสารการจดทะเบียนจะมีผลกับรถแท็กซี่คันนี้ไหมครับ
มีครับตอนนี้ทางกรมการขนส่งทางบกนอกจากเราลงโทษ ผู้ขับขี่รถแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังขอความร่วมมือเชิญผู้ประกอบการให้เช่ารถแท็กซี่นะครับ
ครับ ครับ
อู่รถต่างๆมาทำการประชุมแล้วก็ขอความร่วมมือหารือกันนะครับ
ครับ
เบื้องต้นเนี่ยเราขอความร่วมมือก่อนแต่ถ้า
อืม
ยังมีพฤติกรรมเหล่านี้อยู่นะครับแล้วเรารู้ว่าจากการเต็มใจของผู้ให้เช่าขับขี่รถเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เราดำเนินการลงโทษเจ้าของรถด้วยครับ
ครับมีการกำหนดกรอบเวลาไหมครับว่าขอความร่วมมือเนี่ยสักกี่เดือนถึงจะเอามาประมวลผลว่าเอ๊ะต่อไปเนี่ยรถแท็กซี่จะต้องให้บริการตามกรอบหรือว่ากติกาของกรมการขนส่งทางบกอะครับ
ครับ
ช่วงนี้เราทำคู่ขนานกันไปนะครับกับการเตรียมที่จะออกระเบียบที่จะบังคับใช้กับเจ้าของรถครับ
ฮะ
ครับ
ครับ
ได้
5,000 คันนะฮะ10 รุ่นรุ่นละ500 คันนี้ได้ผลไหมครับท่านรองครับ
ฮัลโหล
ครับ
ไงนะ
ที่ท่านรองบอกว่ามีการอบรมไปแล้วเนี่ย10 รุ่นรุ่นละ500 คันตอนนี้ก็คิดแล้วประมวลแล้วเนี่ยก็5,000 คันใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ครับตรงนี้ได้มีการสรุปผลไหมครับว่าหลังจากอบรมไปแล้วบังเกิดผลมากน้อยแค่ไหนฮะ
คือตรงนี้ก็ต้อง กราบเรียนทางคุณสุชาตินะครับ
ครับ
ว่าผู้ขับขี่รถแท็กซี่เนี่ย อาจจะไม่ได้ขับประจำอยู่
อื
ตลอดนะครับ
ม
ครับ
ครับ
จะมีการหมุนเวียนบางคนก็พอมาอบรมแล้วขับได้สักพักก็เลิกอาชีพนี้ไป
ครับ
มีคนใหม่หมุนเวียนเข้ามาแทนนะครับ
อืม
ครับ
นี่ คือไม่ได้มีการขับประจำแน่นอน
ก็คือ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กรมการขนส่งทางบกจะต้องดำเนินการอบรมอย่างต่อเนื่องต่อไป
ครับท่านรองครับในขณะที่ชาวบ้านก็บ่นกันเยอะว่าเจอรถแท็กซี่ไม่รับผู้โดยสารจะร้องเรียนไปช่องทางไหนจะแจ้งยังไงที่จะ แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้
ครับช่วงนี้เรามีสายด่วน1584นะครับ
ครับ
ที่จะดำเนินการรับเรื่องราวร้องทุกข์
ครับ
แต่ตอนนี้ทางกรมการขนส่งทางบกกำลังพัฒนาระบบไอที
อืม
ครับ
นะครับ อีกหน่อยอาจจะพัฒนาถึงการใช้แอปพลิเคชันในการร้องเรียนนะครับ
อ๋อ
ครับ
อีกนานไหมครับท่านรองครับ
แอปพลิเคชัน network ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดครับ
ครับอีกนานไหมครับท่านรองครับ
ครับ
ฮัลโหลครับ
อีกนานไหมครับรองครับ
เอาตอนนี้เราให้ทาง ผู้รับผิดชอบนะศูนย์สารสนเทศดำเนินการอยู่นะครับเริ่มทำแล้วครับ
ครับในระหว่างที่รอเรื่องของแอปพลิเคชันเนี่ยฮะท่านรองครับโครงการเรื่องของผู้ตรวจการอ่ะผมกำลังสงสัยบทบาทหรือว่าภารกิจของผู้ตรวจการนี้ทำอะไรยังไงฮะ
ครับ
คือทางกรมการขนส่งทางบกเราก็มีหน้าที่ที่จะดำเนินการให้ผู้ขับขี่รถสาธารณะเนี่ยให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ
อื
ครับ
นี่เองเนี่ยเราก็มีช่องทางที่จะให้พี่น้องประชาชนได้
ม
ร้องเรียนมานะครับก็คือตอนนี้ร้องเรียนมาทาง1584ก่อนแล้วเราจะแจ้ง
ครับ
ครับ
ผลการร้องเรียนให้ทุกท่านได้ทราบว่าเราดำเนินการลงโทษ ผู้ถูกผู้กระทำความผิดอย่างไรบ้าง
ครับ
ครับ
ท่านรองครับถ้าสมมติว่าผมไปเรียกแท็กซี่แท็กซี่ ปฏิเสธไม่รับผมเบอร์ครั้งแรกคือ1กด1584แล้วก็บอกหมายเลขทะเบียนของรถแท็กซี่สีอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ครับก็ต้องแจ้ง พฤติกรรมด้วยนะครับวันเวลาสถานที่
ครับ อืม
ที่เกิดเหตุหมายเลขทะเบียนรถ
ครับ
ครับแล้วก็พฤติกรรมที่กระทำความผิดด้วยนะครับเพราะว่าในส่วนนี้เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งผู้ขับขี่รถแท็กซี่เองนะครับ
ครับ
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 ผมต้องเรียกมาทำการตรวจสอบถ้ารับสารภาพเราก็ลงโทษ
อืม ครับ
ถ้าไม่สารภาพเราก็ดำเนินการส่งฟ้องศาลต่อครับ
แต่ว่าข้ออ้างส่วนใหญ่แล้วฮะรองก็จะเป็นเรื่องของต้องรีบไปส่งกะบ้างแล้วก็แก๊สหมดบ้างอะไรพวกนั้นอันนี้เป็นข้ออ้างได้ไหมฮะ
ครับ
คือถ้าแก๊สหมดหรือจะไปส่งกะก็ต้องปิดไฟนะครับ
ต้องปิดไฟครับ
อ๋อ
งดรับผู้โดยสารผู้โดยสารจะได้สังเกตเห็นจะได้ไม่ต้องโบก
ครับ
ให้เสียอารมณ์นะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าร้องเรียนไปแล้ว1584แล้วขั้นตอนต่อไปจะมีการยังไงต่อครับพอรับเรื่องร้องเรียนปุ๊บทางกรมการขนส่งที่รับเรื่องจะดำเนินการยังไงครับ
ครับทางกรมการขนส่งทางบกแล้วเมื่อได้รับร้องเรียนเราได้หมายเลขทะเบียนรถแล้ว
ครับ
เราก็จะแจ้งให้เจ้าของผู้ให้เช่ารถเนี่ยส่งตัวผู้ขับขี่รถในวันเวลาดังกล่าว
ครับ
ครับ
มาที่กรมการขนส่งทางบกเพื่อดำเนินการสอบสวนและเปรียบเทียบกับ
อืม
ครับเอาใจช่วยนะฮะท่านรองครับ ขอให้แก้ไขได้นะฮะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ครับรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะฮะคุณอัศทัยรัตนดิลกณภูเก็ตคุณเสกชัยดูแล้วได้ไหมฮะดูแล้วได้ไหม
ครับ ก็ได้ในบางเบื้องต้นนะแต่ว่าท่านรองบอกว่าถ้าหากว่าแอปพลิเคชันเรียบร้อย
ครับ ครับ ครับ
สาย1584แล้วก็จุดตรวจหมายถึงว่าเจ้าที่ที่ออกมาตรวจตามจุดต่างๆผู้ตรวจการถ้าหากตรงนี้ได้นะโอ้โหผมว่าก็ช่วยแก้ไขปัญหาได้นะ
ครับ ผู้ตรวจการ เอาช่วงนี้พักสักครู่ฮะท่านผู้ชมช่วงหน้าเปิดให้ท่านผู้ชมแสดงความคิดเห็นได้เลยนะว่าจะสามารถแก้ไขปัญหารถแท็กซี่ไม่รับผู้โดยสารได้หรือไม่ครับ
ครับ